สวัสดีครับ พบกับรายการบันทึกหมากเทพโดยอาร์ตสีดังครับ รายการบันทึกหมากเทพนี้เองเป็นรายการที่รวบรวมเอาบันทึกหมากที่เกิดขึ้นในอดีตโดยนักหมากล้อมระดับสูงๆมากๆนะครับผม โดยที่ในบันทึกเหล่านั้นเองเองเนี่ยก็มีหมากบางหมากนะผมที่น่าสนใจนะผมที่อาจจะนอกเหนือจากความคาดหมายของคู่ต่อสู้ก็ดี หรือว่า มาแบบประมาณเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมก็ดีนะผม ที่ควรค่าแก่การที่เราจะได้เรียนรู้ศึกษาแล้วก็บันทึกเก็บเอาไว้นะครับผม นอกจากเราจะได้เรียนรู้เนื้อหาในกระดานแล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกระดานด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น ประวัติชีวิตของโปรท่านเหล่านั้นนะผมหรือว่าสไตล์การเดินหมากหรือผลงานการแข่งขันนะครับผม ติดตามบันทึกหมากเทพในตอนนี้ได้เลยครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะย้อนอดีตกลับไปดูเกมเกมหนึ่งนะครับผมที่เป็นเกมในอดีตที่มีหมากที่ว่าเดินเอาไว้แบบประมาณทุกคนงงสงสัยเฮ้ยเดินยังไงวะบางคนก็ต่อว่านะเดินเม็ดนี้ได้ยังไงเนี่ยในเม็ดที่ประมาณราวๆเม็ดที่ห้าสิบอะนะครับผมแต่หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ ห้าหกสิบ เม็ดเนี่ยกลับกลายเป็นเม็ดเนี้ยโอ้โหมันกลายเป็นหมากเทพที่แบบจะต้องถูกจดจำเอาไว้ใน เรียกว่าศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้นะผม นั่นเป็นเกมที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะผมหรือประมาณราวๆสัก หกเจ็ดสิบ หกเจ็ดสิบ ปีที่ที่แล้วนะผม เป็นการเจอกันระหว่าง ซากาตะอิโอะนะครับผมเจอกับฟูจิซาวะโฮไซนะผมในการแข่งขัน โฮอินโบลีกนะผมครั้งที่ สิบสามนะครับผมเนื่องจากมันเป็นเกมที่เก่าแก่มากผมกว่าจะแบบประมาณว่าไปดูบันทึกหมากได้โหหนึ่งเก้าห้าแปดเนี่ยนะผมโอ้มันก็เป็นเกมที่เรียกว่าแบบ น่าจดจำกระดานหนึ่งเลยนะครับผมทีนี้ก่อนที่จะไปชมบันทึกหมากเทพกระดานนี้เนี่ยผมขอ แนะนำเกี่ยวกับการแข่งขันโฮอินโบนิดนึงนะผม การแข่งขันโฮอินโบที่บันทึกหมากเทพของกระดานนี้ที่เอามาให้ชมกันดูเนี่ยนะผม ถือได้ว่าเป็นการแข่งขันที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น แล้วก็เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดด้วยนะครับผม คนที่เป็นตำแหน่งโฮอินโบเนี่ย ถ้าได้แชมป์ตำแหน่งโฮอินโบจะมีชื่อตำแหน่งขึ้นต้นนะครับอย่างที่เราเคยได้ชื่อว่าได้ยินแบบโฮอินโบชูไซอะไรเงี้ยนะผมนะฮะมันมันเป็นชื่อตำแหน่งเลยล่ะ นะผมแล้วก็ในโลกนี้เนี่ยก็ เรียกว่ามีคนที่เป็นโฮอินโบเนี่ยไม่กี่คนเองนะผมเพราะว่าพอคนที่นั้นเนี่ยได้ตำแหน่งโฮอินโบปั๊บเนี่ยปีต่อไปเนี่ยก็จะรอคนมาท้าชิงนะผม นะแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นตำแหน่งโฮอินโบเนี่ยก็มักจะแบบพอมานั่งเป็นตำแหน่งโฮอินโบปุ๊บก็จะมีคนมาเรียกว่า ก็มาท้าชิงในในปีต่อไปไปเรื่อยๆถ้าสามารถคว่ำไปได้เนี่ยนะผมก็สามารถจะเป็นเป็นตำแหน่งโฮอินโบต่อไปเรื่อยๆนะผม ซึ่ง ถ้วยนี้เองอย่าเรียกเป็นถ้วยเลยตำแหน่งโฮอินโบนี้เองเนี่ยผมเกิดเกิดขึ้นตั้งแต่ในปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าแบบ ยาวนานมากนะครับหนึ่งเก้าสี่หนึ่งถ้านับจากปีนี้คือสองพัน ยี่สิบเอ็ด มันก็คือประมาณราวแปดสิบปีที่แล้วนะผมตำแหน่งนี้เองนะครับผม แล้วก็ ซากาตะอิโอเองเนี่ยนะผมก็เป็นคนที่เรียกว่า ในช่วงท้ายของชีวิตของอูชิงหยวนนะครับผมพอเราศึกษาประวัติศาสตร์เราเชื่อมกลับมากับประวัติของอูชิงหยวนนิดนึงเราจะได้แบบเกาะติดได้นะผม เออ ซากาตะอิโอเองถือได้ว่านับได้ว่าครับเป็นคนที่สู้กับอูชิงหยวนได้แบบพอฟัดพอเหวี่ยงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอูชิงหยวนเองอูชิงหยวนเองนะครับผมปราบแบบประมาณว่าเก้าดั้งหรือคนระดับสูงสูง top top ที่ของญี่ปุ่นเนี่ยมาหมดเลยจนกระทั่งมาเจอซากาตะอิโอนี่แหละแต่ถ้าว่าการแข่งขันระหว่างซากาตะอิโอเองกับอูชิงหยวนเองดำเนินไปนะผม ได้ไม่กี่กระดานเนี่ยผมได้แค่ห้ากระดานเนี่ยนะผมซึ่งในจบห้ากระดานนั่นเองเนี่ย อูชิงหยวนชนะอยู่สองซากาตะอิโอชนะอยู่สามเนี่ยนะครับผมนะหลังจากนั้นอูชิงหยวนก็ประสบอุบัติเหตุก็เลยการแข่งขันของเรียกว่าการวัดกันระหว่างสองคนนี้ก็จบสิ้นแบบ แบบเป็นทางการคือไม่สามารถแข่งขันต่อได้นะผมนะเพราะฉะนั้นซากาตะอิโอเองก็ในอดีตก็ชื่อว่าเก่งมากๆนะผมเก่งมากๆแล้วก็จริงๆผมก็มีบันทึกหมากของอูชิงหยวนเจอกับซากาตะซากาตะอิโอเนี่ยไปอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็อาจจะได้ดูกันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นบันทึกหมากเทพก็ดีหรือว่าจะเป็นเกมที่เล่นกันปกติก็ดีนะครับผม สำหรับซากาตะอิโอที่เล่นกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะผมในกระดานนี้ก็คือจะเป็นฟูจิซาวะโฮไซนะครับผม ซึ่งฟูจิซาวะโฮไซเองเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มี ฝีมือพอฟัดพอเหวี่ยงกับอูชิงหยวนเช่นเดียวกันนะผมเคยเล่น ศึกสิบกระดานกับอูชิงหยวนเนี่ยทั้งหมดสองครั้งนะผมทั้งสองครั้งเนี่ยก็พ่ายแพ้ทั้งสองครั้งเลยนะผมแต่ถ้าว่าแบบเขาเรียกว่าดีตำแหน่งของอูชิงหยวนกับฟูจิซาวะโฮไซเนี่ย ในช่วงที่เขาไต่เต้าขึ้นมาเป็นเก้าดั้งกันได้เนี่ยเขามาแบบเหมือนใกล้ๆกันเลยคือเรียกว่าเป็นคนยุคเดียวกันนะผมแล้วก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นมาจนกระทั่งเก้าดั้งเนี่ยนะผม ตอนแรกที่เล่นศึกสิบกระดานเนี่ยผมตอนนั้นเขาก็อยู่ประมาณราวๆสักห้าดั้งกับหกดั้งกับแปดดั้งเองยังไม่ขึ้นเก้าดั้งนะผมอันนั้นเป็นครั้งที่หนึ่งที่เล่นกันและผ่านมาอีกสิบปีครับผมทั้งสองคนก็เล่นกันอีกทีหนึ่งตอนทั้งคู่เก้าดั้งนะผม และ อูชิงหยวนก็ชนะไปอีกครั้งนะผมแต่เอาเป็นว่าทั้งสองคนอูซิ ฟูจิซาวะโฮไซกับซากาตะอิโอเนี่ยนะผม ก็ถือได้ว่าในยุคท้ายๆในในยุคที่สูงสุดของรุ่งเรืองที่สุดของทั้งคู่เนี่ยก็คือขึ้นเก้าดั้งทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะซากาตะอิโอก็คือขึ้นเป็นตำแหน่งโฮอินโบนะผมแต่ในเกมที่เรากลับไปดูย้อนกลับไปดูเนี่ยในในเวลานั้นทั้งสองคนก็คือคงยังไม่ได้ตำแหน่งอะไรสูงสูงมากมายเพราะว่าเราย้อนกลับไปในปีหนึ่งเก้าห้าแปดนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนึ่งเก้าห้าแปดเนี่ยทั้งคู่ก็ มากระดานนี้ก็เรียกว่าเดินกันอย่างดุเดือดมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมบันทึกหมากกันเลยครับ สำหรับท่านที่สนใจในรายการบันทึกหมากเทพนี้เองนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ และท่านก็สามารถที่จะส่งกำลังใจมาให้กับเราได้มากกว่านี้โดยการโดเนทนะครับผม ผ่านทางบัญชีธนาคารของผมที่จะโชว์ขึ้นนะครับผม และเพื่อเป็นการขอบคุณท่านที่โดเนทเข้ามานะผมผมก็ขอที่จะลงชื่อนามสกุลของท่านไว้ที่ท้ายคลิปของบันทึกหมากเทพทุกตอนนะครับผม ท่านสามารถแจ้งชื่อนามสกุลของท่านลงมาที่ด้านล่างในแชทได้เลยครับ บันทึกหมากเนี่ยนะผมของเกมนี้เองเนี่ยก็ฟูจิซาวะโฮไซเนี่ยถือหมากสีดำนะครับผม ส่วนซากาตะอิโอะเนี่ยผมถือหมากสีขาวนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยเปิดหมากเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมค่อนข้างจะ ดูดูบันทึกหมากแล้วเหมือนเป็นยุคยุคใหม่อะยุคก่อนจะเป็น เอ ไอ นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นยุคนี้ก็จะคือต่างคนต่างจะเปิด สาม สี่ กันนะครับผมจนกระทั่งเนี่ยมีการเปิด สี่ สี่ บ้างจุดดาวบ้างนะครับผมอันนี้ก็ นะก็พัฒนาการขึ้นมานะครับผมซึ่งเกมเนี่ยก็ดำเนินไปนะครับเนี่ยดูบันทึกหมากก็เหมือนจะไปโอ้ดูเหมือนคล้ายๆกับยุคปัจจุบันเลยนะครับผมนะฮะ จนกระทั่งหมากที่ผมจะต้องเรียกว่าเป็นบันทึกหมากเทพเนี่ยอันนี้ผมกดให้ดูเร็วๆไปนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค นะครับผมตอนนี้ก็ดูเหมือนก็ไม่ได้มีอะไร สำคัญสักเท่าไหร่นะผมตรงนี้ก็อัตริตัดไปนะครับผมจนกระทั่งนะผมห้าสิบสอง นะครับผมจนกระทั่งห้าสิบสามปั๊บเนี่ยนะผม เม็ดที่ผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วจนกระทั่งเม็ดตรงนี้อยากจะให้ดูเนี่ยผมก็คือเม็ดเม็ดนี้เลยที่เรียกได้ว่าเป็นบันทึกหมากเทพ ถ้านับในศตวรรษนี้เนี่ยผมจะต้องนับบันทึกหมากเทพเนี่ยเม็ดหนึ่งจะต้องเป็นเม็ดนี้เลยครับ ตึงดึงห้าสิบสี่เม็ดนี้เลยครับผม เม็ดนี้เนี่ยนะครับผมในเวลาตอนที่เขากำลังเล่นกันอยู่หรือว่าเขากำลัง เขาเรียกนะ บันทึกหมากในเวลานั้นนะผมหกเจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ยพอเห็นบันทึกหมากเป็นนี้ปั๊บเนี่ยนะทุกคนก็พูดเลย คืออ่านหมากผิดหรือเปล่าเนี่ย เขาเดินทำไมเนี่ยเม็ดนี้เดินมีอะไรเนี่ยนะผมอ่าซากาตะอิโอะเป็นคนเดินเม็ดนี้เนี่ยผมก็เดินเสร็จปุ๊บแล้วแบบ นะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลย ทุกคนก็แบบตำหนิหมดอะว่าเอ้ยงั้นสู้อย่างนี้ทิ้งไว้ไม่ดีกว่าหรอเพราะว่าพอเดินเสร็จปุ๊บดำเองก็ตอบรับนะผมดำเองก็ตอบรับด้วยการที่เดินต่อลงแล้วก็จับกินสามเม็ดนี้สามเม็ดนี้ลมหายใจก็ลดลงไปจากตอนแรกมีสามลมก็เหลือแค่สองลมในวันหลังเนี่ยอาจจะเบียร์อัตลิมีโคมีอะไรต่ออะไรเนี่ยยังมีปัญหาอะไรอยู่อยู่เยอะพอพอสมควรภายในนะผม แต่อยู่ก็ไปเดินเม็ดนี้กับสองกับเม็ดนี้แลกกันก่อนเนี่ยผมสำหรับขาวเนี่ยผม มันจะไปมีประโยชน์อะไรยังไงได้วะเนี่ยนะครับมัน มันมันคืออะไรนะครับผม แต่ถ้าว่าสองเม็ดนี้นะผมก็ทิ้งเอาไว้ครับผมทิ้งเอาไว้จนกระทั่ง หมากดำเนินไปอีกราวๆห้าหกสิบเมตรข้างหน้านะครับผมนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะดำเนินหมากไปอีกสามหกแบบแบบไปดูว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะอธิบายศัพท์คำหนึ่งของของญี่ปุ่นนะครับผม ในการเดินหมากล้อมเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอาจินะครับผม อาจิเนี่ย ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนะผมจะแปลว่ารสชาติ อ่ารสชาติจะแปลว่ายังไงดีแบบมันเหมือนก็มีความมันไม่จืดอะไม่จืดคือแบบมันมีสามารถมีความเปลี่ยนแปลงมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่มันแปลกแบบ ทิ้งเอาไว้เป็นเป็นเนี่ยเป็นเหมือนกับ ถ้าเป็นภาษาไทยตรงๆก็แปลว่ารสชาตินะแต่ถ้าเป็นภาษาไทยในภาษาในหมากล้อมคือเรียกว่าทิ้งเอาไว้เป็น ผมก็ไม่อยากเรียกว่าเป็นปัญหานะอยากจะเรียกว่าเป็นทิ้งเอาไว้เป็นสะกิดต่อมอะทิ้งเอาไว้เป็นเป็นแบบเหมือนกับแบบ เป็นเฉลยหรือว่าเป็นอ่ายังใช้ใช้เฉลยก็ไม่ถูก ทิ้งเอาไว้เป็น เหมือนกับแบบจะใช้ภาษาไทยว่าอะไรดี ทิ้งเอาไว้เป็นเชื้อปัญหาแล้วกันอย่างนี้แล้วกันนะสุดท้ายไม่เป็นปัญหาเปล่าก็ไม่รู้นะผมแต่ว่าอาจจะเกิดปัญหาขึ้นก็ได้นะผมเพราะงั้นเนี่ย พอคำว่าอาจิเองในภาษาญี่ปุ่นหรือในภาษาหมากล้อมเองเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยนะผมอาจิเนี่ยก็คือประมาณอย่างประมาณที่ห้าสาม ห้าสี่นี่ไอ้ห้าสี่กับห้าห้านี่แหละ นะครับห้าสี่เดินไปนี้ก็เรียกว่าทิ้งเป็นอาจิเอาไว้นะครับผมในภาษาหมากล้อมนะผมสุดท้ายอาจินี้ไม่รู้จะเกิดเป็นปัญหาหรือเกิดใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็เดินเอาไว้นะผมเพราะงั้นอันเนี้ย ก็ทิ้งเอาไว้นะผมแล้วก็ต่างคนก็ต่างนะทุกคนก็แบบประมาณว่าอย่างที่บอกนะตำหนิว่าเฮ้ย เดินได้ยังไงเม็ดเนี้ยนะครับผมนะแล้วเกมก็เดินเดินไปนะผมผมคงจะไม่ลงรายละเอียดในเนื้อเกมนะผมแต่ว่านะผมก็อธิบายคร่าวๆสั้นๆว่าจากการตอนที่เดินถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะผม บ้านหลังนี้ของสีดำเนี่ยนะผมที่ขาวเนี่ยทิ้งก็เป็นอาจิไว้อีกหนึ่งเม็ดเนี่ยนะผมนะก็ดำเนินไปจนกระทั่งนะผมทีนี้ขาวก็เริ่มที่จะ เนี่ย เริ่มที่จะมาพยายามที่จะ คือดำเองเนี่ยนะผมชัดเจนว่า ก็ต้องมองว่าไอ้เม็ดนี้ตายแล้ว คือฉันเองก็เล่นล้อมสักขนาดนี้วงล้อมมาสักขนาดนี้นะครับผมแล้วด้านนี้ก็แข็งแรงสักขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ดำเองดำก็มองว่าโอ้พื้นที่บริเวณนี้ต้องเป็นของฉันละ เพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่บริเวณนี้ไม่เป็นของฉันแล้วดำจะไปเอาที่ที่ไหนอีกอะ ดำไม่มีที่อยู่ในกระดานนี้อีกเลยนะผมลองดูไม่มีเลยบริเวณนี้ก็ไม่ใช่ที่ไม่มีที่เม็ดทั้งหมดของสีดำไม่มีที่เลยหลังนี้ต้องนับว่าเป็นของดำเท่านั้นถึงเกมนี้ถึงจะไปอยู่ได้เพราะว่าขาวเองเนี่ยก็นับว่าหลังนี้เป็นของขาวแล้วก็ยังมีหลังนี้ของขาวอีกของขาวเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีหลังนี้จริงๆพื้นที่สีขาวตอนนี้ถือว่าเยอะกว่ากันเยอะมากเลยอะ ขาวเองไม่ได้จำเป็นอาจจะต้องแบบไปบุกขนาดแบบทำลายพื้นที่ของอะไรของสีดำภายในนี้ก็ได้นะผมแต่เนื่องจากมันมีอาจิอยู่นะฮะ ขาวเองเนี่ยก็เลยนะผมอ่าคงไม่อธิบายอะไรมากไปกว่านี้นะผมก็ เรียกว่าเนี่ยนะก็เรียกว่ากระโดดเข้ามาล้วงไส้ล้วงพุงล้วงทุกสิ่งทุกอย่างของสีดำภายในนี้หมดเลยนะผมซึ่ง นะฮะนี่ก็ อันนี้เป็นรูปมาตรฐานที่ยังไงซะขาวก็ ด้วยตัวมันเองเนี่ยภายในเนี่ยมันรอดไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะงั้นวิธีการก็ต้องพยายามนะตัวมันเองก็ได้แค่ห้องเดียวแล้วก็พยายาม ทะลวงออกไปด้านนอกให้ได้นะผมนะฮะนะซึ่งก็นะหลังจากที่เดินหนึ่งศูนย์สี่เม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผม นะ ผมก็พยายามเอา เอ ไอ มาจับนะว่าหนึ่งศูนย์สี่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะผมมันมีวิธีการเพราะว่าจากจากหนึ่งศูนย์สี่เม็ดนี้เองเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายขนาดแบบเอาหนึ่งศูนย์สี่เองเนี่ยนะผมโห เอ ไอ จับเนี่ยนะผมก็แบบเกิดความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะซะจนแบบคือผมอธิบายก็อธิบายไม่ได้อะมันเยอะมากอะแต่เอาเป็นว่ารูปส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยขาวก็มักจะสามารถที่จะทะลวงออกมาบริเวณนี้ออกได้แล้วก็หนีออกจากวงล้อมได้นะผม เอ ไอ ก็คำนวณว่าแบบยังไงซะกลุ่มนี้ก็สามารถหนีออกจากวงล้อมได้ถ้าเกิดว่าดำตัดจากตรงนี้นะครับผมถ้าดำแต่ในเกมจริงเนี่ยดำไม่ได้ตัดจากตรงนี้นะผมดำไม่ตัดจากตรงนี้ ดำเนี่ยไป ตัดจากด้านนี้นะผมก็คือพยายามปิดล้อมจากด้านนี้ไปนะผมแล้วก็ ยังไงซะ ก็ไม่คาดคิดว่าขาวเองสามารถกลับบ้านจากเส้นทางบริเวณนี้ได้ตรงนี้ก็มีแผลตัดอยู่ตรงเยอะแยะนะผมนะเพราะฉะนั้นขาวเองก็นะก็เดินเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตะลิปั๊บปั๊บเชื่อมปั๊บเนี่ยนะครับ สองเม็ดนี้เองก็เป็นเม็ดที่แบบสร้างปัญหาให้กับดำมากพอสมควรนะครับผมนะเชื่อมปั๊บเสร็จปุ๊บเนี่ย และดำเองก็จำเป็นที่จะต้องตัดขาวแล้วนะผมนะจังหวะนี้ไม่ตัดไม่ได้นะเกิดไปเดินอะไรที่อื่นเนี่ยนะครับปล่อยเมนิเซนเต้นะผมอย่าลืมเมนิเซนเต้เมื่อไหร่จะขอกินสองเม็ดนี้พอเขาถอยปั๊บเมนิเชื่อมนะฮะเพราะจังหวะนี้เองเนี่ยดำจำเป็นต้องตัดแหละนะผมดำเองก็เลยตัดด้วยเม็ดนี้ครับตุ่มคือมันก็ตัดได้ดูจากทรงแล้วมันก็ตัดได้นะผม แต่ถ้าว่านะผม คือเพราะมันมีไอ้เม็ดเนี้ยกับเม็ดเนี้ยแลกกันไว้ตั้งแต่ต้นนะผม ไอ้เม็ดนี้กับเม็ดนี้ที่แลกกันไว้ตั้งแต่เม็ดที่ห้าสิบสี่กับห้าสิบห้าเนี่ย ผ่านมาอีกห้าสิบเม็ดข้างหน้าเม็ดที่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปั๊บเนี่ยนะบริเวณสถานการณ์ตรงนี้กลับได้ใช้ประโยชน์จากหมากเม็ดนี้โดยสมบูรณ์แบบนะผมผมจะพอจะแนะนำความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ไปได้สักนิดหน่อยนะผมจะลองดูนะฮะ อย่างเช่นตอนเนี้ย ขาวเองเนี่ยผมในกระดานจริงก็เป็นหมากที่เดินดีมากคือเดินเม็ดนี้อัตลิ เม็ดนี้ก็แสบมากนะผมพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ดำเองก็มีทางเลือกอยู่ สองสาม ทางนะผมทางที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นอย่างเกมจริงคือจับกินนะผมลองเราไม่จับกินดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะลองไม่จับกินลองถอย ถอยนะครับผมถอยเองเนี่ยดำก็ขาวก็ขู่ว่าเอ้ยฉันจะขอ ตัดลงไปกินด้านล่างนะผมตัดมากินไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจะตัดลงไปกินขาวก็รอดทั้งหมดมันก็ต้องปิดนะครับผม ปิดเนี่ยเขาก็จะโยนอัตลิ นะครับผมพอโยนอัตลิเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็น snap back นะผมได้แต่ต้องจับกินด้านนี้นะพอได้ต้องได้แต่ต้องจับกินด้านนี้ทีเนี้ยขาวก็จะไปอัตลิจากด้านในอีกทีหนึ่ง พออัตลิจากด้านในเนี่ยนะผมนะเกิดอะไรขึ้นคือไอเนี่ยมันกินปั๊บเนี่ย นะครับไอเนี่ยมันกินปั๊บเนี่ยนะครับ ไอ้นี่ก็จะตะลิอีกทีหนึ่งนะและยังไงเชื่อมก็กินหมดนะผมโอ้โหแบบเจ็บปวดมากนะผมหรือ หรืออ่าหรือว่าถ้าเกิดเป็นนี้เชื่อมปุ๊บให้กินปั๊บเนี่ยไอ้นี่กินก็จริงไอ้นี่ทะลุมาข้างในนี้ก็ตายอีกอยู่ดีคือเรียกว่าถ้าเกิดแลกกันไอ้นี่ตายกับข้างในตายเนี่ยก็ไม่ได้นะเพราะว่าดำเองคือเรียกว่าไงมันเป็นที่ของฉันเนี่ยแล้วอยู่เพื่อจะกินไอ้กลุ่มนี้เนี่ยแต่กลายเป็นว่ามุมข้างในกับก้อนข้างในและสามเป็นนี้ก็รอดออกไปด้วยก็ไม่ได้อีกนะผมเพราะฉะนั้นพอเดิน น้ำเนี่ยพอเดินแทรกเข้าไปแล้วอัตลิปั๊บแล้วก็โยนเข้าไปเนี่ยนะผมโอ้อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนนะผมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้พอไม่ได้เสร็จปั๊บเนี่ยนะผมทีนี้ก็มีอีกทางหนึ่งก็คืออย่างในเกมจริงก็คือว่าก็จับกิน พอจับกินเนี่ยนะผมดำเองไอ้ขาวเองก็เดินเม็ดนี้นะฮะ อ่าเดินเม็ดนี้ซึ่งไอ้ตรงนี้เขาก็จะพยายามจะสร้างอาจิอะไรไปก่อนก็ดำเองขาวเองก็ไม่สนใจนะผมตอนนี้เป้าหมายของขาวเนี่ยขอแค่กลุ่มนี้รอดออกไปได้เนี่ยก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากแล้วนะผมดำไม่มีที่ในบ้านเหลือเลยนะผมอัตลิเสร็จปุ๊บ อ๋อบันทึกหมากจริงมัน บันทึกหมากจริงคือพยายามเล่นอะไรกันต่อแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อ คือจากตรงนี้เองเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราว่ากันว่าคือเราไม่สนใจตรงนี้แล้วกันนะแต่เดี๋ยวเราจะสนใจบริเวณตรงนี้ต่อว่าจริงๆตอนนี้ขาวเดินเม็ดสุดท้ายเม็ดนี้ถ้าขาวต้องการจะรอดเนี่ยก็ต้องเดินเม็ดนี้ออกไปนะผมแต่ว่าดำเองก็สร้างอาจิภายในตรงนี้อันนี้ เราไม่สนใจเราสนใจสถานการณ์แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับผม โอ้เกมก็ดำเนินต่อไปอืมเราไม่ต้องดูเกมที่ดำเนินต่อไปแล้วกัน อ่าโอเคเอาสุดท้ายขาวก็จับกินเลยแล้วกันนะแล้วก็รอดแล้วกันนะเกมกันแต่สมมติถ้าเกิดว่าเราไม่ดูเราไม่ดูตามบันทึกหมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาต่อออกนะครับผม ถ้าเขาต่อออกเนี่ย เม็ดนี้ก็จะทิ่มออกไปนะผมจะขอขอคู่กลับบ้านนะครับผมนะอัตลิปั๊บนะฮะเชื่อมปั๊บเนี่ย โยนให้จับกินได้ไหม เอออันนี้อย่างนี้ก็เจ๊งก็ดงเหมือนกันนะครับผมนะนะเชื่อมก็จับกินหมดนะครับผมนะเพราะงั้นนะสังเกตนะว่าไอ้เม็ดนี้มันอยู่ตำแหน่งที่แบบประมาณโอ้โหแบบรอทิ่มตัดอัตลิอะไรนะหรือว่า อ่าเมื่อกี้เม็ดนี้เราดูกันไปแล้วนะครับผมอัตลินะฮะแล้วก็ทิ่มตัดนะครับผมก็ดูกันไปแล้วนะครับหรือถ้าจะเป็นอีกเม็ดหนึ่งนะฮะก็คือน่าจะเป็นเม็ดนี้นะครับผมเม็ดนี้เองเนี่ยเขาก็จะตะลิครับ นะแล้วก็จะทิ่มไปนะครับผมแล้วก็จะตะลินะดูเหมือนว่าเอ้ยเอ้ยจะต้องเล่นโคกกันหรือเปล่านะครับผมก็ จังหวะนี้เหมือนเดิมเดิมนะตะลิก่อนนะครับผมแล้วก็ตัดตรงนี้ นะตัดตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ไปปิดจากด้านนี้ไม่ได้นี่จับกินหมดนะผมก็ได้แต่ต้องเดินเม็ดนี้นะครับผม นะแล้วก็ตะลินะเช่นเดียวกันนะเม็ดนี้ต้องเชื่อมนะฮะไปตะลิกลับไม่ได้นะกินตายหมดนะครับผมนะก็เลยต้องเชื่อมนะฮะแล้วเม็ดนี้ก็ทิ่มออกไปนะฮะเม็ดนี้ก็ทิ่มปั๊บเนี่ย อ่าเม็ดนี้จับกินอัตลิสี่เม็ดนะผมดำก็จะจับกินเอ้ย นะกดผิดดำก็จะจับเอ้ย อ๋อขาวต้องอัตลิจากด้านนี้นะครับผม นะดำขาวก็จะจับกินอัตลิปุ๊บแล้วก็จะอัตลิปั๊บอ่ะ อ่าสิบหกเสร็จเนี่ยก็เป็นโคจากด้านนี้นะผมนะแต่อย่าลืมตรงนี้มันมีโคอีกจุดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นโคเนี่ยโคทั้งตรงนี้แล้วก็โคตรงนี้ยังไงซะ ขาวเองก็รอดได้อยู่แล้วนะครับผม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากมันมีเม็ดนี้อยู่ตั้งแต่เม็ดที่ห้าสิบสี่เนี่ย แล้วก็เลยทำให้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับผมจนถึงที่หมากเป็นนี้ปั๊บเนี่ยนะครับผม ขาวเองก็รอดออกไปแล้วนะผมแม้ว่าในบันทึกหมากเนี่ยเขาก็แบบคงจะอ่านหมากกันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยมันรอดแล้วนี่หว่านะครับก็เลยแบบไปสู้รบกันบริเวณอื่นต่อนะครับผมแต่จากการที่เม็ดนี้ไอ้กลุ่มนี้รอดออกไปแล้วสู้รบกันบริเวณอื่นกันออกมายังไงก็ตามแต่นะครับผมออกมาเนี่ยเนื่องจากบ้านหลังนี้แตกแล้วนะครับผมพื้นที่ของสีดำหายเกลี้ยงเลยนะครับผมซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะ ลองดูกันนะครับผมก็ นะก็สู้กันไปอีกหน่อยนึงซึ่งตอนหลังเนี่ยก็ผมว่ามันไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญของบันทึกหมากของกระดานนี้แล้วนะฮะ เนี่ยก็สู้กันไปสู้กันไปนะครับผมแต่ว่าประเด็นคือตั้งแต่ไอ้ตรงนี้ที่ไอ้นี่หนีรอดออกมาได้เนี่ยผมก็เลยทำให้เกมเนี้ยนะผมจริงๆแล้วก็ก็สู้กันอย่างดุเดือดกันต่อไปตอนหลังนะครับผมการทิ้งหมากเป็นอาจิเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยห้าสี่ห้าห้าเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็แบบประมาณงงกันไปแถบๆเลยเฮ้ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรยังไงนะผมแล้วก็สุดท้ายหมากนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์นะผม <laughs> ทิ้งเป็นหมากนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วสุดท้ายก็ใช้เพื่อในการที่จะหนีเอากลุ่มนี้รอดออกไปกลับไปออกไปได้เนี่ยนะผม ก็เป็นแบบโอ้โหจุดที่แบบเรียกว่า สวยสดงดงามแล้วก็ ถูกจัดเอาไว้เป็นหมากที่เรียกว่าใน ศตวรรษนี้แล้วกันบันทึกหมากเทพหมากนี้จะต้องมีเม็ดนี้อยู่แน่นอนนะครับผม ในตอนนี้เราดูเกมที่ย้อนอดีตกลับมาแล้ว ในตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะย้อนอดีตกลับไปอีกสักอยู่ในยุคยุคเดียวกันก็คือว่าเป็นเกมที่เรียกว่า อูชิงหยวนแล้วกันนะผมเป็นกระดานเดียวกระดานแรกและกระดานเดียวที่อูชิงหยวนได้เล่นกับทาเกมิยะนะครับผมกระดานนี้ก็น่าสนใจมากเพราะว่าในเวลาที่เล่นกันเนี่ยอูชิงหยวนเองก็อายุค่อนข้างจะมากแล้วล่ะแต่ทาเกมิยะเองเนี่ยถ้าทุกคนรู้จักทาเกมิยะจะรู้ว่าคนคนนี้นะผม เรียกว่ามีชื่อเสียงมากเลยจาก เขาเรียกว่าหมากล้อมพลังจักรวาลนะครับผม หมากล้อมพลังจักรวาลเป็นยังไงและบันทึกหมากเทพ ตานั้นเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันในตอนหน้าครับตอนนี้ สวัสดีครับ